มาลองใช้ตู้จำหน่ายตั๋ว ของการรถไฟนะครับ เป็นของเล่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเอาเข้ามานี่ครับหน้าตาตู้ ก็จะทำให้การซื้อตั๋วนะครับ มีความสะดวกใช้งานง่ายขึ้น ก่อนหนึ่งก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าจอนะฮะ ก็เลือกเส้นทางก่อน เลือกไปฉะเชิงเทรานะฮะ ก็ ถัดไป เลือกจำนวนผู้โดยสารนะครับแล้วก็ชั้นเดินทาง นี่คือบังคับได้แต่ชั้น3นะครับ นี่ก็เป็นรอบรถ ก็ไปขบวน367 แล้วก็ต้องเสียบัตรประชาชนนะ ได้ตั๋วออกมาแล้วนะ แล้วก็รับเงินทอน เรียบร้อยนะครับ ง่ายแล้วก็รวดเร็ว